สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำวิธีการศึกษาการสแกนช่องโหว่เว็บไซต์ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า SQLmap บนมือถือนะครับ เพื่อการศึกษาและการป้องกันเว็บไซต์นะครับ เริ่มต้นเลย เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงนะครับ SQL Injection คืออะไร คือการที่แฮกเกอร์ใส่โค้ด SQL ลงในฟอร์ม หรือ URL เพื่อดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลที่ไม่ควรจะเข้าถึงเช่นรหัสผ่าน หรือข้อมูลลูกค้านะครับ การใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ใช้กับเว็บไซต์ของตัวเอง หรือเว็บทดสอบเท่านั้น ห้ามเจาะระบบคนอื่นเด็ดขาด เนื่องจากผิดกฎหมายและผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ คลิปนี้ผมทำเพื่อสร้างความเข้าใจเพื่อใช้การศึกษาและป้องกันนะครับ SQLmap นะครับ ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับแฮกเกอร์ แต่ยังเป็นเครื่องมือฝึกคิดแบบแฮกเกอร์ เพื่อเสริมความรู้ป้องกัน และเข้าใจระบบเว็บไซต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมจะใช้เเว็บที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็คือเว็บตัวนี้นะครับ test php dot vulnweb dot com นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรามาที่คำสั่งก่อนนะครับ ตัวนี้คำสั่งทั้งหมดมีอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการติดตั้ง SQLmap นะครับ จาก GitHub นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมจะ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง เรียบร้อยนะครับ เราก็แตะ Enter ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มารัน ตัว เว็บไซต์นะครับ เราจะใช้ SQLmap สแกนเว็บทดสอบนะครับ เพื่อดูว่ามีช่องว่างอะไรบ้างนะครับ เราก็แตะ ตัวนี้ ตรงนี้คือเว็บ ทดสอบนะครับ แตะคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็แตะ Enter ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือเครื่องมือเรานะครับ SQLmap นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ผลนะครับ ผลที่ออกมา จะอยู่ด้านล่างของคำว่า parameter cat นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ชนิดนะครับ Boolean base นะครับ Boolean base ตามลูกศรเลยนะครับ Boolean base นี่ก็คือว่าการตอบสนองแบบ Boolean เพื่อสังเกตการตอบสนองของเว็บไซต์ หากมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามีช่องโหว่นะครับ ตัวนี้ใช้ดูช่องโหว่ ตัวที่สอง Error base นะครับ การแสดงผลข้อมูลผิดพลาดนะครับ นี่คือ Error base นะครับ ตัวที่สาม Time base นะครับ Time base Time base คืออะไร การหน่วงเวลา ถ้าตอบสนองช้า แสดงว่าเว็บไซต์ประมวลคำสั่ง SQL จริงนะครับ แสดงว่ามีช่องโหว่ ตัวนี้คือ time base อีกตัวหนึ่งก็คือ union นะครับ union base การรวมข้อมูล สามารถดึงข้อมูล จากฐานข้อมูลนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นข้อมูลต่างๆที่ดึงมาจากเว็บไซต์นะครับ ก็โดยรวมนะครับ เว็บ เว็บไซต์ทดสอบตัวนี้นะครับ ก็ มีช่องโหว่แล้วก็ มีความรุนแรงและสามารถดึงข้อมูลจากฐานได้ ก็ถือว่า เว็บไซต์ นี้นะครับต้องมีการปรับปรุง รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมมีเวลาผมค่อยมาแนะนำนะครับ ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรา เอาไว้ศึกษาพฤติกรรมของแฮกเกอร์ศึกษา เว็บไซต์นะครับว่ามีช่องโหว่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ เข้าใจยากนิดหนึ่งเดี๋ยว ฟังไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ